สวัสดีครับ เรามีรีวิว Nissan Frontier นะครับ เครื่อง YD 25 ครับ รถปี 08 ครับผม 2551 ครับผม คันนี้ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีเพิ่งขาดครับ เพิ่งขาดเมื่อ พฤศจิกายนครับ 29 เพิ่งขาดนี่เอง นะฮะเราจะรีวิวดูเครื่องนะครับ น้ำเนิ้มดีครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าน้ำไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไร รถน่าใช้ครับ รถน่าใช้ โอ้ภาพรวมเฉยๆนะครับ คลิปมี2ตัวนะฮะ ข้างในก็สวยครับ กระจกฝั่งนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับจากได้จากตรงนู้นนะฮะกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครับ อาจจะอืดหน่อย แต่ใช้งานได้ แอร์เย็นครับ มีวิทยุครบ ข้างหลังสวยครับ ไม่ผุครับ ไม่ผุไม่ผุคลิป มีคลิปอยู่นะครับ คลิปอันแรกก็มีนะฮะ อันนี้จะเน้นเครื่องยนต์ข้างในสวยครับรถ ข้างในสวย ไฟติดครบทุกดวงครับ กระบะสวยครับ สีเดิมครับ สีเดิม รถเป็นสองแถวมาก่อนนะครับ เลขไมล์เยอะก็จริงนะฮะ แต่ว่าดูแลรักษาตามสเต็ป เครื่อง YD 25 รถ ผมเพิ่งเปลี่ยนหัวเผามาให้นะครับ 4 หัวเลยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยครับ ติดชึ่งติดชึ่งเลยครับผม เปิดอันนี้นะโอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก นี่นะครับ ดูภายในครับ สวยครับ สวยสวยสวย มาใช้หนึ่งคัน โทรมาครับ กิ้งกลางครับ 081 ครับ 4499227 ครับ มนตรีครับผม ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค เดี๋ยว เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเค อ่ะ ดู ภาพรวมกันครับ นี่เครื่อง ใช้งานได้ครับเปิดใช้งานได้ปกติ อ่ะ เรามาดูกัน ดูครับ ไม่มีฟองอากาศนะฮะ ไม่มีฟองอากาศ น้ำเต้นเฉยๆ ตามจังหวะ น้ำไม่ดันครับใช้งานได้ครับ ถ่ายมายืนยันครับน้ำไม่ดันครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับวิ่งทางไกลสบายครับผม คันนี้ รถปี 08 นะครับ ภาษีเพิ่งขาดนะครับเพิ่งขาดเอง ขาดไม่มีปัญหาครับชอบใจลดราคาได้ครับลดราคา ในการต่อภาษีครับไม่มีปัญหาครับยางสวยนะฮะ ดอกยังสวยนะครับ ให้ดูยางก่อน ยางสี่เส้นครับยังสวยอยู่ครับไฟหน้า ไฟท้ายติดปกตินะครับไฟท้ายก็สวยครับฝาท้ายกิ๊กๆเลยครับ นี่มี แม็กไลเนอร์ให้นะครับ โทรมาครับโทรมาคุยครับผมลดราคา ต่อภาษีให้ครับ ขายตามสภาพนะครับแต่โดยรวมแล้วน่าใช้เลยครับ รถอยู่รามอินทรานะครับซอยวัชรพล รถไม่ได้ล้าง <laughs> รถไม่ได้ล้าง โอเคครับผม 0814499227 มนตรีโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ